สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการเลยครับสำหรับวันนี้นั้นยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Q&A ครับ สำหรับ Q&A ในวันนี้นะครับผมถามมาจากเพื่อนๆพี่ๆทางบ้านนะครับว่าตะกร้าใส่เสื้อผ้าจะอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับตะกร้าใส่เสื้อผ้าโดยปกติแล้วนะครับจะเป็นชิ้นงานเบอร์ 15นะครับแล้วก็จะเป็น PP เป็นหลักนะครับโดยปกติแล้วนะครับผมร้านของเก่าก็จะซื้อเป็นราคาพลาสติกรวมสีครับก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ2บาทไปจนถึง6บาทแล้วแต่ช่วงเวลานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับตะกร้าผ้าผมอยากจะแนะนำว่าถ้าเราไม่มั่นใจนะครับให้ทำการตัดนะครับผมเอาเศษตะกร้านะครับไปลองลอยน้ำดูก่อนว่าลอยน้ำหรือไม่นะครับถ้าลอยน้ำสามารถขายได้แต่ถ้าจมน้ำจะไม่สามารถขายได้นะครับสำหรับของจมนะครับส่วนใหญ่จะมีปัญหานะครับผมกับตะกร้าผ้าที่มีเนื้อเป็นสีดำนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากจะให้ลูกค้าช่วยพิจารณาแล้วก็ช่วยตรวจสอบดูด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็อย่างที่ผมย้ำนะครับว่าราคาที่พูดไปนั้นนะครับ เป็นราคาเฉลี่ยเพราะว่าร้านรับซื้อขยะรีไซเคิลในประเทศไทยเนี่ยไม่มีราคากลางครับส่วนใหญ่จะเป็นราคาตลาดที่แข่งขันกันในพื้นที่แล้วก็แล้วแต่ว่าแต่ละร้านส่งที่ไหนและมีการบริหารต้นทุนอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมสอบถามราคากับร้านใกล้บ้านเป็นประจำเสมอครับและสำหรับในสุดท้ายนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมฝากธุรกิจในกลุ่มของ CW Group นะครับเริ่มกันที่ CW รับซื้อขยะรีไซเคิลก่อนเลยครับเราเป็นร้านรับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับ แอททรีคอนโดครับร้านเปิดทำการครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์ครับเปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าซื้อของถึงเวลา 5 โมงครึ่งตอนเย็นครับแล้วก็ฝากในกลุ่มธุรกิจของสุขภาพด้วยนะครับฝาก CW คลินิกกายภาพบำบัดครับเป็นธุรกิจคลินิกกายภาพบำบัดตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีที่อ่างศิลานะครับสามารถที่จะเข้าไปใช้บริการกันได้ครับและเราก็จะมีคลินิกกายภาพบำบัดที่จังหวัดพิษณุโลกด้วยนะครับชื่อว่าสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดครับเป็นธุรกิจในกลุ่มนะครับนอกจากนี้ครับขอฝากในกลุ่มธุรกิจบริษัท CW Media ครับเรารับผลิตนะครับในเรื่องของสื่อที่ใช้ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์องค์กรครับและที่สำคัญคือเราเป็นที่ปรึกษาในด้านการบริหารธุรกิจด้วยนะครับฝากติดตามทุกคอนเทนต์ด้วยนะครับเวลามี Q&A ใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันครับ